ครับมื้อนี้ก็มาไต่เห็ดนะครับนี่ โอ้ เห็ดโคนนะครับ ภาษาลาวเขาว่าเห็ดปวกนะฮะ ปวกจิก ภาษาไทยเขาว่าเห็ดโคน ปวกหยังซั่น ปวกจิกนี่แหละ
ปวกสายน้ำ
หลายแต่ว่า พุ่นน่ะ
เก็บไปใส่ แม่น
นี่ครับ หลายหลาย โอ้ เต็มเลยครับ บ่ต้องถามนะครับว่าป่าใด บ่บอกเลยครับ หักอย่างเดียวนี่ โอ้ โอ้ หลายหลาย มาเก็บเบิ่ง เก็บเบิ่ง
รดน้ำ
ก็ได้หลายอยู่ครับ โอ้
มันสวย มันสวยน้ำกรด
เก็บเห็ด เห็ดปวกนะครับ คนไทยเอิ้นเห็ดหยังนะ เห็ดโคน
เห็ดโคน รสชาติหวาน อร่อย ราคาแพง
ดูผลงานนะครับ ผลงานหนึ่งตะกร้า นี่มีแต่ดอกสวยๆ เลย หนึ่งกระตา เอ๊ะ นี่คุณ ซ่อนไปเก็บ นี่ย้ายขึ้นมาตั้ง นี่ นี่หญ้านะ
คนดวงดีเนาะ ไปกรีดยางก็พอเห็ด
ปึ๊บ ดึงออกมา ได้หักพร้อม
ขาด โอ้ ขาด
นี่ครับ ใส่ลงไป ตา ครับ มื้อนี้ก็สิพามาเก็บเห็ดนะครับ ช่อง TRACTOR LOVER CHANNEL นะครับ ครับ อู้ หลายพุ้นนะ อู้ นะ อู้ ครับพี่น้อง มีแต่เห็ดปวกเลยครับ นี่ นี่ ขึ้นมานี่ครับ ขึ้นมานี่ ไปนี่พุ้นนะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย หลาย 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 มาทางพี้ มาทางพี้ครับ ตามกล้องมาครับ พู้นนะ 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 โอ้ เป็นดงเห็ดปวกคือกันครับนี่ มาเบิ่งนะครับนี่ โอ้ หลาย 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 พี่น้องเอ้ย พู้นนะ เปิดขึ้นมาพู้นนะ โอ้ พู้นนะครับ โอ้ นี่ นี่ครับ โอ้ เกิดหลาย เกิดหลาย เบิ่งเห็ดปวกเด้อครับนี่ ป๊าด หลายแฮงครับพี่น้อง พู้นนะ อู้ พู้นนะ พู้นนะ เต็มพื้นที่เลย พู้นนะ ปื๊ด โอ้ ค่อยๆ ย่างนะครับ จะเหยียบเห็ดปวก ป๊าด อักเด้อครับนี่ ห้ามบอกไผเด้อนี่ ครับ พู้นนะ โอ้ พู้นนะ โอ้ มีแต่มันเลย พู้นนะ ปื๊ด พู้นนะ พู้นนะพี่ ครับนี่ โอ้ หลายแฮง หลายแฮง ครับ โอ้ บ่บอกผู้ใดเลยครับนี่ เก็บผู้เดียวเลย โอ้ แตก แตก บานแล้วครับ บานแล้ว บานแล้ว พู้นนะ มาทางพี้ครับ โอ้ โอ้ หลาย นะครับ พี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวกเด้อครับนี่ หลายแฮง หลายแฮง โอ้ บ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วครับมื้อนี้ เก็บแต่เห็ดนี่นะครับ โอ้ เบิ่งฝั่งพี้เด้อครับนี่ เห็ดแต่หลายนี่ โอ้ย ตาเต็ม เต็ม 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 ครับนี่ โอ้ย นะ โอ้ย นะ นะ เอ้ย ไปเบิ่งทางพี้ โอ้ หลายตัวนี้ครับ อี พี้เต็มเลยพี้ โอ้ นี่ก็มาหาเห็ดปวกอีกแล้วนะครับ นี่พ้ออีกแล้วครับ เต็มเลยครับ ปวกหลายหลาย โอ้ หลาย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  กำลังขึ้นครับนี่ นี่ นี่